สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดมันปูนะคะ ยายเจอป่ามันแล้ว เดี๋ยวยายไปฮอดป่า เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ่ไกลดอก แต่ว่าย่างขึ้นเขา ยายก็ไม่เดินนะจ๊ะ ให้แฟนไปส่ง เดี๋ยวไปถึงป่ามัน เดี๋ยวยายถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดมันปู ขึ้นบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ บ่นี่ เดี๋ยวยายจะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวยายเก็บพี่น้องเบิ่ง แดดมันส่องเนาะพี่น้องเนาะ มันแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเด้อยาย นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ มีดอกน้อยดอกใหญ่พี่น้องค่ะ แต่ว่ายาย มันอยู่ในดอกสนพี่น้อง ต้นสน มาเก็บนำพี่น้อง แต่ว่าอัน ยายไลฟ์สดอยู่ ยายบอกว่า 20 นาที ลาวพัดว่าลาวกลับบ้านแล้ว ลาวเลิกงาน ลาวก็เมื่อย ลาวก็เลยบอกว่า พี่จะนอนแล้วว่าซั่น เห็นบ่พี่น้อง ดอกนี้กำลังงามๆ มันปู ยายก็เลยว่าสิเก็บไปเผื่อเพิ่นนำ มันบักหลายหนึ่งพี่น้องคะ แกบอกว่าแกกินอยู่เห็ดอันนี้ ยายมาเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ามันอันบ่ทันใหญ่ตอนนั้น ยายก็เลยว่าถ่าอีกจักสองสามมื้อก่อน นี่มันอยู่ใต้ต้นสนกำลังขึ้น แดงๆ อยู่สิล่ะ อันนี้ขามัน เบิ่งพี่น้องค่ะ เห็นบ่ กอนี่ กอบักใหญ่หนึ่ง ก็มานี่อีกพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ นะคะ แล้วก็มานี่อีก ดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ ดอกมันปู ยังไม่บานนะคะนี่ อุ้ย พี่น้อง แรงสิย่างเหยียบ เห็นบ่ เห็นไหม มืออยู่ไหนแล้ว <laughs> นี่ดอกนี่ มือไปก่อนกล้องพี่น้องค่ะ โอเค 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 ยายเก็บกลับบ้านแล้วพ้ออีกหมู่หนึ่งพี่น้องค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ เก็บก่อน เก็บก่อน พ้ออีกหมู่หนึ่ง ย่างไปย่างมาหลายรอบเด้อพี่น้องนี่ คือบ่เห็น <laughs> บัดสิเมือแล้วมาเห็น สิเมือแล้วเด้นี่ ย่างออกมา เอ้า ยังเห็นหนึ่งสั่น ก็จะเก็บเลย เห็ดมันปู เพิ่นเอิ้นเห็ด Kantarell เนาะพี่น้องเนาะ ภาษาเพิ่น บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดมันปู แต่เห็ดมันปูก็มีหลายแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งมันสิดอกอันเหลืองส้มกว่านี้นะพี่น้อง ปกไว้ก่อน ปีหน้าเพิ่นขึ้นมาอีก ใช่ล่ะ แนมกลับมาหนึ่งหันก็ยังเห็นดอกหนึ่งอยู่นี่เด้ นี่ไง แล้วก็จะเก็บเธอ ได้ถ้วยหนึ่ง มื้อนั้นยายเก็บไปแล้วล่ะ ได้ถ้วยหนึ่ง ก็เลยเก็บ มันบ่ทันใหญ่ ก็เลยมาเก็บอีกเนาะ ย่างไปอีกก่อน เดี๋ยวพ้ออีกก็ซั่น สิเมือแล้ว ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องได้เห็ด เห็ดก็ได้หญ้าเอ็นยืด ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหญ้าเอ็นยืดพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้สิเอาไปให้พี่เพิ่นดอก เพราะว่าของยาย ยายเก็บไปมื้อนั้นแล้ว ยายสิกินเอง มันบ่ทันใหญ่ เริ่มคนมาลักเก็บของยายนำพี่น้อง คิดว่ามันสิบ่มีคนเก็บ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็กน้อยประมาณขวบ 2 ขวบนะพี่น้อง พ่อแม่เฮ็ดงานนะ เอามาฝากไว้ อันนี้ อันนั้นเป็นเสียบตัง งามบ่พี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นี่แหละพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์ ให้พาพี่น้องย่างเบิ่ง จะเป็นสนามฟุตบอลโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ สิย่างลงไปพู้น เดี๋ยวยายให้ดูข้างหลัง แท็งน้ำพี่น้องเห็นบ่ แท็งน้ำอันนี้แหละที่เลี้ยงคนทั้งเมือง เมืองยายนะ เมือง แท็งกรองน้ำเนาะ ทำความสะอาดน้ำเนาะ อันนี้คือ ข้างในนั้นยายก็ไม่รู้หรอก มันเป็นอะไรเนาะ แต่ว่าคือน้ำที่นี่เขากินได้เลย ตรงก๊อกน้ำตรงอะไรเนาะ ก๊อกน้ำที่ไหนกินได้หมดค่ะ ในห้องน้ำในอะไรก็กินได้หมด ก็คือแท็งนี้แหละค่ะ ที่จ่ายน้ำให้เทศบาลเมืองยายนะคะ ใหญ่ไหมคะ นี่อยู่บนภูเขานะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่เมืองยายอยู่เนาะ ยายก็จะให้เพื่อนๆดู ถังบักใหญ่เด้พี่น้อง ป่านี้ก็ยายเคยเข้าไปดูแล้ว เห็ดปีที่แล้วมันไม่มี ดอกไม้ป่าก็งามเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ดอกไม้ป่า คนไม่ค่อยเห็นค่า แต่มันก็สวยในแบบของเขานะคะ หมากเรดเบอร์รี่ นี่ พี่น้องมาเก็บ ถ้าเป็นบ้านเราก็หมากตองแลง หมากเล็บแมวนะพี่น้องค่ะ เก็บกินได้เลย ผักป่า บ่ เดี๋ยวยายจะพาเพื่อนๆไปเก็บบลูเบอร์รี่ อุ้ย บักหลายหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เออ มื้อหลังมาเก็บ มื้อหลังมาเก็บเด้อ เห็นบ่ คนเขาก็สิแนมเนาะ อีนะ แม่ใหญ่อันนี้ลาวเฮ็ดอีหยัง ว่าซั่น พี่น้องเห็นบ่ บักดกหนึ่ง เห็นไหม บลูเบอร์รี่ข้างป่า โอ้ย เห็นไหม โอ้ย นี่ เพิ่นสิเอาไปใส่กินกับครีมจ้ะพี่น้อง อุ้ย นี่ป่ามัน ป่าเรดเบอร์รี่ เนาะ มื้อนี้มันเดิกแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มเลยเด้นี่ 2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นยายสิมา บ่แม่นมื้ออื่นดอก มื้อหน้ายายสิมาเก็บ ยายจะไปเก็บบลูเบอร์รี่ด้วย ยายไปเจอป่ามันแล้ว เยอะมาก หวาน เอ๊ะ พาพี่น้องแวะข้างทาง มาเก็บอันนี้ อุ้ย เก็บเบิ่งพี่น้องบักหลายหนึ่ง สิเก็บไปฝากหมู่ไปเฮ็ดงานนำก่อนนะ เพิ่นกินกับอาหารเช้านะพี่น้อง นี่ บ้านเฮาซื้อนี่บ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเขาเจ้าก็ย่างเก็บกินนำป่าเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยววันหลังยายมาเก็บ เดี๋ยวยายมาเก็บ ยายสิพาพี่น้องมาเก็บอะ เรดเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่ป่ายายไปเจอแล้ว ปีนี้สวยมาก เขาว่าปีใดที่หมากเป็นบลูเบอร์รี่ขึ้นหลาย ปีนั้นเห็ดจะเยอะนะ อุ้ย เบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่ง เห็นบ่ หลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะนี่ คนละพันธุ์พี่น้อง ตรงนี้สุกไปแล้วเห็นบ่ หลาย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  เดี๋ยวยายจะมาเก็บ เดี๋ยวยายจะเก็บเลย ยายสิโมมเลยนะ หวาน ขออภัย เบิ่งเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ยายได้เห็ดมา แต่อันนี้ยายเก็บมาวันนั้นนะ มื้อก่อนนี่ แต่ว่ายายล้างแล้วมันก็เลยเป็น อันนี้ได้วันนี้นะคะ ยายก็จะมาล้าง แต่อันนี้ยายจะไม่ล้างหรอก อันนี้ยายจะเอาไปให้เพื่อน ให้แกไปล้างเองเนาะ ยายไม่อยากล้างไว้เนาะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้อยู่ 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 เห็ดมันปู ก็เห็ด Kantarell เนาะพี่น้องเนาะ อันภาษาอังกฤษ มื้อนั้นไปได้เห็ด <laughs> ยายก็ว่าเห็ดเผิ้ง นั่นล่ะ มันกำลังสิออกเห็ดเผิ้ง แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเห็ดนี่ไปก่อน มื้อนี้ยายสิกินเห็ดอันนี้ ยายจะเอามาแกงหรือว่ายายจะเอาผัด เดี๋ยวยายยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ แต่อันนี้ยายสิเอาไปให้หมู่นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ของมื้อนี้ยายสิไปให้หมู่ เห็นปะ ทำให้มันดูเหมือนเยอะๆ เนาะ มันยังมีดอกเล็กๆ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนยายไปเก็บมันแนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แดดมันส่อง อุ้ย งาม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  มื้อนี้ละยายสิกินเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ